ตอนนี้เป็นยอด สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทแล้วครับ แต่ตอนนี้ประธานจ๋อเรานั่งอย่างนี้ผมถ่ายไม่ได้เลยเนี่ย อืมมาตีหัวเข้ากันไหมล่ะ อืม นี่ฮะเขานั่งอย่างนี้ฮะ แล้วผมจะถ่ายยังไงฮะนี่ ขอขอบคุณโยมพี่พานิดานะครับ โอนมา สองพัน บาทครับ สาธุครับ พอละมั้งนี่จอ ทั้งหมดเป็น สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทแล้วครับ ขอบคุณหลวงพี่ ที่ตลอดเวลาคัดสรรผลไม้ดีๆให้จ๋อ หวานๆให้จ๋อใช่ครับ ก็คือเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเราก็ให้กินนะฮะ รักเขานะฮะ ตอนนี้นั่งค้ำกันอยู่นี่ฮะ เนี่ยฮะ ผมเลยถ่ายไม่ได้นะฮะ คือนั่งจับเราอย่างกับโอ้โห ก็ประธานจริงๆ โอนให้จ๋อ สองพัน บาท สาธุนะครับ สาธุ สาธุ สาธุบุญนะครับ นี่ฮะ นั่ง นั่ง นั่งอย่างนี้นะฮะ คือนั่งค้ำเราอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณพี่ ด้วยนะครับ เอาจ๋อ ปีนทางไม่ได้เลย ผิดทาง ผิดทางแล้วจ๋อ สาธุ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ได้ตู้เย็นใหม่แล้วครับ ตอนนี้ก็ผมก็วางนะ โอ้ย นั่งสบายใจเกิน ถามหลวงพี่ไหมนี่จ๋อ ถามจริง อืม เนี่ยฮะ เขาก็นั่งมองซ้ายมองขวาเนี่ยฮะ เขารักหลวงพี่ รักค่ะ เขารู้ เขารู้ว่าใครรักสาธุครับ ใช่ครับ เอาไว้แช่ผักให้จ๋อนะฮะ ไว้แช่ผักแช่ผลไม้ให้จ๋อนะฮะ แต่ส่วนมากผักผมก็ยัง ผมก็ยังไม่ ไม่ได้ศึกษา แต่ผมก็ยังว่าแบบว่าเป็นพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยฮะ ดูฮะ ดู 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 <laughs> เอซีดูฮะ ดู ดูเขานอนฮะ เอายี่ห้ออะไรดีครับ นี่ยังไม่รู้เลยฮะ เอฟ ซี ว่ายี่ห้อไหนอะไรดีฮะ พระอาจารย์บอกเอาเล็กๆฮะ ไม่ต้องเอาอันใหญ่ฮะ เอาแบบประมาณ ประมาณแบบตู้เย็นธรรมดานะฮะ ดูฮะ ดู ดูเขาฮะ ดูเขาฮะ เขาก็ลูบไปฮะ มันเขาสบายใจ จ๋อ ขอบคุณโยม พี่นะแม่ พี่โอนตังมาให้เนี่ย แล้วก็นั่งอย่างนี้ฮะ ขอขอบคุณโยมพี่พนิดาด้วยนะครับ อันเล็ก สี่พันห้า สี่พันเก้าบาท ราคาประมาณนี้ อ๋อ ใช่ครับ ผม ผม ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงครับ ก็อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าจะอะไร เอายี่ห้ออะไรดีประมาณนี้ครับ แบบว่า เออ ยี่ห้อดีที่แบบประหยัด ประหยัดไฟอะครับ พี่ๆน่ารักทุกคนเลยครับ เจขอบคุณแทนจ๋อด้วยครับ อุ๊ย